สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวอยู่กับ วอร์คราฟ ค่ะ ตามดูไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็ต้องมาค่อยๆตามเก็บไปทีละเลเวลนะคะ ก็เดี๋ยวจะดูเลเวลที่ 26 นะคะ เป็นตอนที่พี่วอเนี่ยไปเล่นเทควันโดนะคะ จะป่วนขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาเซเดเฮฮ่าฮ่าเฮอาเซ วอร์คราฟครับผม เอาเรียกว่าโจทย์มันเยอะดีกว่า เราก็เลยจะมาเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวแบบเทควันโดนะครับ วันนี้เราจะมา
โจทย์หนูเยอะเหรอคะ
ฝึกทักษะเทควันโดกัน ว่าจะเป็นยังไงนะฮะแกก็เข้ามาดิ เนี่ย
ท้าเด็กท้าเด็ก
ซึ่งทักษะเทควันโดเนี่ยผม เท่ากับศูนย์เลยนะ เท่าที่ดูนะเขาจะใช้แบบขาที่แบบกล้ามเนื้อที่มันยืด สูงๆอ่ะ แต่ขากูยืดได้แค่นี้ แค่นี้เส้นเอ็นก็จะขาดแล้วนะ แต่จริงๆผมก็มี เรียกได้ว่าเคยเรียนรู้วิชาการป้องกันตัวมาจากอาจารย์คนหนึ่งท่านหนึ่ง คือเขาไม่ได้ฝึก
ยิปมัน ปรมาจารย์ยิปมัน
การป้องกันตัวแบบใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ยเขาฝึกจิตคุณลองมาดูอันนี้คือทักษะที่ผมเรียนมา
ฝึกจิตเหรออันนี้ใครเอ่ย
อ่ะคุณเข้ามาเลย
เอ้ย ยังไงล่ะ
ไปแล้วนะ อันนี้คือฝึกมา คือมันศาสตร์ยิ่งกว่าการใช้กำลังคือการใช้จิต
เก่งที่สุดเลยค่ะ
แล้วเข้ามาใหม่ดู ตายเลย
ขอบคุณทุกคนที่ spoil พี่วอนะคะ
เรามาวัดกันดีกว่าว่าศาสตร์นี้กับเทควันโดอ่ะใครจะแบบเหนือกว่ากัน
น้องเราก็ไปเรียนนะตอนที่เด็ก
เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นี่คือเทควันโดเนี่ยอาจจะเครียดเกินไป
ๆลูกพี่ลูกน้องเราแต่ว่าเราแบบ
อันนี้ช่วงพักเขาก็จะมีมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยเทควันดี้
ไม่เอากลัวเจ็บ
เทควันดุ้งเอ้ยเทควันโด
อ่า เล่นมุกเล่นมุก
ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเป็นมีท่อแอร์อะไรอย่างเงี้ยไว้เล่น
พ่อแอร์
มีปัญหาเข้ามาดิ
เฮ้ยยังไงล่ะ
ไปเลย
เก่งซะเหลือเกิน
ใส่ไม่เป็น คนละสำนักกัน ภายนอกดูเก่งไว้ก่อนก็โอเคแล้ว นี่เขากลัวแล้วนะ ใส่สีดำปุ๊บไม่มีใครกล้ายุ่งกับผมเลยขอบคุณมากครับ
จ้า
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ATMA Asian Taekwondo Martial Art Academy นะครับ และผมขอต้อนรับ ครูที่จะสอนผมดีกว่า
สวัสดีครับ
เอ้ย เล่นฝึกจิตกับครู
ไม่ได้ดู สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูไม่เล่นด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ชื่อครูศรีครับ
แนะนำตัวได้เลยครับ วันนี้ขอแบบ เรียนแบบเน้นๆเลยเราเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า
ได้ครับ
เทควันโดนี่คือคำจากเกาหลีเหรอครับคำ
ใช่ครับเกาหลีใต้นะ
อ๋อแปลว่าอะไรฮะ
ครับผม การใช้มือและเท้าอย่างมีสติ
ผมดูอะชกต่อยอะไรเขาต้องมีออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยเขาออกเสียงยังไงฮะ
ก็
เอี้ยแล้วผมออกเสียงแบบ อย่างงี้ได้ปะ
ก็น่ารักดีค่ะ
ก็ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะทำให้คู่ต่อสู้แบบไม่กลัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเลยเหรอ
ขอคารวะเลยครับ
สุดยอด เท่มาก
ครูมีวิชาแบบผมเลย
เอ้ยยังไงล่ะ
สุดยอด
ก่อนที่เราจะ
อยู่ใกล้ใครคนนั้นก็ spoil นะคะ
ออกทะเลไปมากกว่านี้นะ
โอเค
เรามาเรียนพื้นฐานจริงๆกันเลยดีกว่า
ได้ครับก็อันดับแรกการกำมือ
ครับ
เนาะกำนิ้วโป้งจะต้องอยู่ข้างนอกนะครับไม่เอาไว้ข้างใน
กำ เนี่ยชนะแล้วนะ
อ่ะนี่เก็บย่อนั่ง อันนี้คือ basic ชกเป้าหมายเป็นลิ้นปี่
เป้าหมายทางลิ้นปี่
หนึ่งโอเค อ่ะ
ฮ่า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 
โอเค อ่ะ
ทำไมน่าเอ็นดู
เรียนเทควันโดแต่เจ็บ
ใช้ได้ใช้ได้
จัง
คอนะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ครับ
มาเดี๋ยวครูใส่ให้
อะไร กูชื่อวอนบิน ได้สิ
น่ารักจัง
อันนี้สำนักครูอันนี้ เฮ้ยอย่าฝืนอย่าฝืน นี่ถูกแล้วถูกแล้วไปสู้ ไปสู้ มากันเลยดีกว่าฮะ
เอ็นด
ลองูมาฝึกรำโอเคนะครับอ่ะพร้อมยืนชุบีฮนะ
ครับ เฮ้ย
ทุยเซ็ต
ไก่ยางห้าดาวฮะ
ไป
ฮะ โหงงเฮ้ยอะไรอะ
นะครับขึ้น ตี
ขึ้นแล้วตี
ใช่ขึ้นตี ขึ้นมาตั้งใจครับโอเคเตะ ฮึบลองเลย โอเค
นี่บอกว่ามันเจ็บขนาดนี้ เฮ้ย
โอเค ฮึบ
เฮ้ย
บิดเอว
เฮ้ย
เราใช้แรงแค่ขาในการเตะคือเทควันโดมันจะไม่ต้องใช้แรงเยอะถ้าเราใช้แรงเยอะมันจะช้า เพราะฉะนั้นเราจะเอาความเร็วเป็นหลัก ฮึบ เยี่ยม
เฮ้ย
ท่าดูดีมาก
จริงเหรอ
จริงครับจริงจริงดี
<laughs>
ขึ้นขึ้นใช้เอวและไหล่
เอวและไหล่
ใช่ครับประมาณนั้น ฮึบ เริ่มดีครับ relax สำคัญคือ relax ฮึบ เยี่ยม โอเค
โอ๊ย
โอ้ย
โอเคดีครับ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
มีโอ้ย
สายดำปะทะสายดำแต่ของผมของใครไม่รู้ อยากจะถามเหลือเกินสายเนี้ย ของคุณใช่ไหม ที่ผมยืมมา มาวัดกันเลยดีกว่าฮะ
เหมือนตอนไปต่อยมวยเลยอาการเนี้ย
เชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว ก็ดี
ชกก่อนเลย
โอ้ยเดี๋ยวเอาไป
เตะ
จับผิดคุณจับผิดองศา เอาละครับเมื่อกี้ก็เป็นพื้นฐานพอกรุบๆนะครับวันนี้เราตอนนี้เรามานั่งพักกันก่อนดีกว่า เป็นไงครับผมดูทรงแล้วจะไปต่อรอดหรือเปล่า
ได้ครับอยู่ที่ว่าจะรอดได้นานแค่ไหน
อ่ะคือผมสงสัยมานานแล้วว่า สายเนี่ยมันวัดจากอะไรบ้างมันมีสีอะไรบ้างแล้วก็
เขาต้องมีสอบปะ
ขั้นตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึงเลเวลที่เก่งที่สุดเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างฮะ
ขาวนี่มีขั้นเดียวเนาะจากนั้นก็จะเป็นเหลือง
ขั้นเดียว
เหลืองก็จะมีเหลือง1เหลือง2แล้วก็ค่อยเขียว1เขียว 2ฟ้า1
ครับ
2น้ำตาล1 2แดง1 2 เราค่อยเป็นดำใช่
แล้วก็มา ดำก็คือวิธีการสอบคือยังไงครับกว่าจะผ่านไปแต่ละขั้นเนี่ย
ก็จะต้องมีสอบในเรื่องของท่า basic เนาะท่าเตะ basic ท่ารำ ป้องกันตัวแล้วก็มีการเข้าคู่
เฮ้ยหรือว่าวันนี้ผมจะเอาแบบสายขาวแล้วเป็นสายเหลืองก่อนวันนี้ ถอดสายดำออกก่อน <laughs> อายเขา เอาวันนี้ผมขอเป็นสายเหลืองเนี่ยทันไหม
ได้ ทัน
ทันใช่ไหม
ครับ
วันนี้วอร์คราฟนะครับ จะเปลี่ยนสายขาวเป็นสายเหลืองนะครับผม มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า
บล็อกที่1นะครับ 1 2
ครับผม ฮันน่า
ทุน
ชุน
หน้าเปลี่ยนมือเลย
ฮันน่า
ถูก
ทุน
ชุน
โอเคขึ้น ปัด ขึ้น
ทำไมเขาได้
ลง
ขึ้น
นัว
ขึ้น
ขึ้น
ปัด
งง
ปัดฮานาชุน
ทุน เซต
เซต
หน้า
ฮานา
ทุน
ขึ้น
โอเคครับปัด
ช่วย
โอเคเซต
เซต
เน็ต
เน็ต
ทัช
ทัช
yes
ฉันจำไม่ได้ละเนี่ยฉันลืม
เฮ้ย
โอเค
แล้ว ท่าไหนนะ
ไอ้ยะโอเค ครับผมได้ซ้อมมาแล้วตอนนี้ก็จะเป็นการสอบเพื่อเลื่อนขั้นจากสายขาวเป็นสายเหลืองนะครับโค้ชเดชนะครับจะเป็นคนสอบแล้วผมก็จะได้ใบ cert เทควันโดจริงๆด้วยถ้าเกิดผมสอบผ่านนะฮะ ยัง ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการสอบเลื่อนขั้นจากสายขาวนะครับเป็นสายเหลือง นะครับสอบโดยโค้ชเดชนะครับผม
ครับ
ก็หลักการที่วัดว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ก็จะเป็น basic ท่าชกท่าเตะแล้วก็ท่าบล็อกเราจะดูอยู่3จุดหลักๆคือดูที่ความถูกต้องของท่าความแข็งแรง และก็ความสมบูรณ์สวยงาม
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยไหมครับ
ครับผม
โอเค
เฮ้ย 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 เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักเด็กเล็กมาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมกันนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะปุ๊กปิ๊กอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เขินมีการเขิน
อ้าวหายไปบล็อกหนึ่งเอาใหม่ได้ไหมฮะ ไม่เป็นไรไปแก้มือท่าเตะ
ท่าเตะครับ
เนี่ย พี่ตั้งใจครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต่อไปเราคลิก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ครับต่อไปซ้ายคลิก
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักจัง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ครับ
โอเค สำหรับวันแรก ถือว่าทำได้ดีมาก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ดู น่ารักอ่ะ
ท่าที่ได้คะแนนน้อยเนี่ยจะเป็นท่าความจำก็คือท่าบล็อกต่างๆเพราะมันเป็นวันแรกมันยังไม่คุ้นเคยเนาะ
ครับ
แต่ท่าที่ใช้งานในการป้องกันตัวได้จริงๆเนี่ยก็คือท่าเตะ ซึ่งวันนี้ทำได้ดี
ครับผม
อย่างที่บอกก็คือว่าเราให้คะแนนความถูกต้องแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์แบบสวยงามเนาะ
เอ็นดูมาก จ่องมาก
คะแนนที่ทำได้ดีเลยเนี่ยคือคะแนนความแข็งแรงความสวยงามเนี่ยเดี๋ยวฝึกซ้อมเพิ่มเติมเกิดขึ้นได้ โอเคไหม
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสำหรับการประเมินผ่านวันนี้เนี่ย
น่ารัก
จากสายขาวสู่สายเหลืองวันนี้ สอบผ่านครับ
เย้
ขอบคุณครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราทำวิธี
ได้ครับ
เลื่อนขั้นมอบสายกัน
ครับผม เฮ้ย
จิ๋ว
โอเค
น่ารักจังเลย
วันนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับเลื่อนจากสายขาวเป็นสายเหลืองแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเค
เย่ ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอเค ไม่ธรรมดาสมแล้วที่เป็นสายเหลือง
ดูหน้าก็
เราหายเก็บอาการได้ โอ้
ก็ถ้าดูจากท่าเตะเนี่ยดีเลย ในการออกแรงหรือว่าการจัดระเบียบร่างกายเนี่ยมีพื้นฐานของการเล่นกีฬา และถ้าเกิดคิดว่าแบบชอบเทควันโดเนี่ยฝึกซ้อมต่อไปเนี่ยน่าจะไปสู่การแข่งขันได้ด้วย
แล้วถ้าเกิดแบบนอกเหนือจากแข่งขันเนี่ยคนที่มาเรียนเทควันโดนะครับมีเขาได้ประโยชน์อะไรกลับไปไหมที่นอกเหนือจากการไปแข่ง
<laughs> ครู spoil ปะคะ
ในเทควันโดเนี่ยสิ่งที่มัน ปลูกฝังอยู่ภายในตัวของมันเนี่ยก็คือความมีระเบียบวินัย มีสมาธิ แล้วก็ seniority เคารพสายที่สูงกว่าเคารพครูอาจารย์และรุ่นพี่
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากเรียนวิชาเทควันโดหรือว่าใครมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยอยากมีกิจกรรมหรืออยากให้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยก็มาได้นะครับเป็นแบบผมรู้สึกว่าเรียนแค่นิดเดียวอ่ะ มันได้หลายอย่างเลยได้ฝึกวินัยได้ฝึกแบบกล้ามเนื้อคือการชกต่อยเนี่ยการป้องกันตัวเนี่ยผมก็อยากเรียนนะแต่สุดท้ายพอมาเรียนแล้วมันได้อะไรมากกว่าแบบอย่างเงี้ยคือมันทุ่นแรงมีวิธีการทุ่นแรงเทคนิคต่างๆให้ได้ใช้เยอะเลย
ครับ ใช่พอเรารู้ทักษะที่ถูกต้องอ่ะมันจะทุ่นแรงได้เยอะ
ผมว่าน่าสนใจเลยใครที่อยากเรียนศิลปะป้องกันตัวผมว่าเทควันโดเรียนเชิญได้ที่นี่เลยครับ ก็ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ครัับยินดีครัับ
บ ขอบคุณคร บ นี่ไง ของจริงค่าเส้นของจริงก็จบที่เนี่ย
<laughs> น่ารักจังเลย
นี่แหละฮะ ครับผมเลื่อนขั้นแล้วนะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อคิดดีๆแล้วกันคำคมดีๆเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตา
ผมเลื่อนขั้นแล้วนะครับ
จบ
โอเค
ก็ดีกว่าเสียน้ำตา <laughs> บวกครับเทปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามว่ากิจกรรมอื่นๆนะครับผมจะไปไหนบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันวอร์คราฟ EP หน้าครับผม เฮ้ย เฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย วิชาที่ได้เรียนมากับอาจารย์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ แต่ยังเล่นเหมือนเดิม เก่งที่สุดเลยค่ะ
สำนักผมครับสำนักผมนี่ก็เป็นรางวัลทั้งหมดนะครับที่ได้มาจากการ ต่อสู้เทควันโดนะครับการแข่งขันระดับไม่ว่าจะเป็นระดับภาคหรือว่าเอเชียนหรือว่าจะเป็นระดับโลกนะครับก็นี่ ถ้วยที่เห็นเนี่ยก็คือ ไม่ใช่
ไม่ใช่ของผม <laughs>
น่าจะเป็นของใครไม่รู้ที่เก่งๆนะฮะ ไปดีกว่าไปดีกว่า